ก็ขอก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆและ เอฟ ซี พระสมเด็จวัดระฆังลุงลพบุรีทุกทุกท่านนะ วันนี้นะลุงลพบุรีก็หยิบเอาหลวงปู่ทวดนะ ปีสองสี่ศูนย์แปดนะสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีเป็นผู้สร้างนะ พิมพ์ฉลูดนะ นี่ น่าน่าสนใจนะฮะหลวงปู่ทวดองค์นี้นะลุงลพบุรีดูเบื้องต้นแล้วนะฮะ ท่านที่เข้ามาชมนะฮะ คลิปนี้นะ ก็ดูให้ดีกันแล้วกันนะลุงลพบุรีจะชี้หลายๆอย่างนะ ที่ลุงลพบุรีพูดว่าทำไมเป็นพระของหลวงปู่สมเด็จสร้างนะฮะ ที่จะชี้ให้ดูก็คือเรื่องมวลสารนะลุงลพบุรีดูเบื้องต้นแล้วนะ เนี่ย ฉะนั้นปีเก้าเจ็ดที่มีพิมพ์ต่างๆนะ วัดช้างให้นะ พูดได้เลยว่า นำไปจาก กลุ่ม พระหลวงปู่ทวดหลวงปู่สมเด็จนะเป็นต้นแบบนะ ไม่ว่าพิมพ์นะ หรือลักษณะการนำมวลสารที่มาสร้างนะ กล้าพูดได้เลยฮะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เนี่ย ลุงลพบุรีศึกษาพระนะลักษณะเขาเรียกว่าคำไปหาต้นตอนะก็เหมือนกับ เนื้อพระสมเด็จนะที่ พระสมเด็จวัดระฆังนะที่ลุงลพบุรีนำมาทำคลิปนะแล้วเราก็จะเจอพระกำแพงพระซุ้มกอพระนางพญาหรือพระรอดนะ เนื้อนะ ที่อยู่ในพระสมเด็จนะ เนื้อแดงๆนะ ไม่ใช่แบบเซียนก็พูดกันนะเซียนเขาจะพูดเม็ดดำเม็ดแดงนะ เขาไม่สามารถขยายความได้นะแต่ลุงลพบุรีนี่ นำพระนางพญานะ มาทำคลิปให้ท่านชมเลยนะได้เห็นมวลสารของพระนางพญาว่าเป็นอย่างไรนะ พระซุ้มกอนะฮะแล้วก็พระรอดนะ ที่หลวงปู่สมเด็จท่านนำมาเป็นมวลสารในการสร้างพระสมเด็จวัดระฆังนะ ลุงลพบุรีก็เคยทำคลิปให้ดูไปแล้วนะเปรียบเทียบนะ ระหว่างพระนางพญากับเนื้อ พระกำแพงพระซุ้มกอนะที่อยู่ใน พระสมเด็จนะลุงลพบุรีก็มาเทียบให้ดูเลยนะเนี่ยมันที่มาที่ไปเป็นแบบนี้ ลักษณะพระกำแพงพระซุ้มกอนะแล้วก็ เป็นพระรอดอะไรพวกนี้นะ แล้วก็พระนางพญานะลุงลพบุรีก็ถ่ายให้ดูแล้วว่ามวลสารของนางพญาก็มีมวลสารอยู่นะ ลักษณะการสร้างพระสมเด็จของหลวงปู่สมเด็จท่านก็เอาเขาเรียกว่า นำเอาตำราการสร้างพระกำแพงพระซุ้มกอแล้วก็พระนางพญาพระรอดนะ มาสร้างพระสมเด็จนะแล้วก็นำเอามวลสารของพระ รอดหรือว่าพระกำแพงพระซุ้มกอหรือว่าพระนางพญานะ มาเป็นมวลสารปนใส่ในพระสมเด็จของท่านอีกทีนะเนี่ยตำราในการสร้างพระสมเด็จนะ และท่านก็ได้ธุดงค์ขึ้นไปทางเหนือนะที่นำมวลสารพระกำแพงพระซุ้มกอกลับเข้ากรุงเทพใช่ไหม ท่านไม่ใช่ว่าท่านเอาแต่มวลสารอย่างเดียวนะท่านก็ไปเรียนนะ ไปเรียนวิชาอาคมและตำราในการสร้างพระนะ นะไม่ว่านางพญาซุ้มกอหรือพระกำแพงอะไรพวกนี้นะ ท่านก็เรียนเอาวิชาอาคมนั่นและวิธีการสร้างนะนำมาสร้างพระสมเด็จนะ นี่ เพราะว่ามันคำได้จาก พระของลุงลพบุรีที่ทำคลิปให้ท่านดูไปแล้วนะ ท่านลองเข้าไปดูใหม่ก็ได้นะท่านที่ยังไม่ เคยชมเลยนะ อ่ะโอเคนะคราวนี้ก็มาคุยถึงเรื่องเนี่ย พระหลวงปู่ทวดที่หลวงปู่สมเด็จท่านสร้างนะเนี่ย เห็นไหม อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะเขาเรียกว่าพิมพ์ชรูดนะ เห็นไหม หลวงปู่สมเด็จท่านสร้างมีแล้วนะ ฉะนั้นวัดช้างให้ที่นำไปสร้าง ก็ต้องเอาพิมพ์ของหลวงปู่สมเด็จไปสร้างใช่ไหม เมื่อเห็นว่ามันจะไม่ทันใช่ไหมแปดหมื่นสี่พันองค์นะ เวลาก็ใกล้เข้ามาจึงได้ช่วยกันให้ ช่างนะฮะ ทำแม่พิมพ์เพิ่มขึ้นมาเพื่อ จะให้สร้างให้ครบพระธรรมขันธ์นะ นะแปดหมื่นสี่นะ แต่สำเร็จแต่สุดท้ายแล้วก็สร้างไม่ทันนะได้หกหมื่นกว่านะ ขาดอีกสองหมื่นนะ เห็นไหมสองหมื่นกว่าหรือสองหมื่นอะไรนี่นะแต่รู้แต่ว่าได้หกหมื่นกว่าเท่านั้นนะ จึง ครบกำหนดที่หลวงปู่ กำหนดให้นะฮะว่า พอแล้วอะไรนะได้เลิกได้เวลานะ ท่านก็ให้นำเข้านะ ในสถานที่พุทธาภิเษกนะ ตามกำหนดเวลานะ ที่ท่านให้เวลาเวลาไว้นะ นะคือปีเก้าเจ็ดนะอ่ะโอเคก็เกริ่นให้ รู้ที่มาที่ไปนิดหนึ่งนะคราวนี้เราก็ เข้าไปชมกันที่กล้องขนาดพันเอ็กนะลุงลพบุรีคิดว่าจะไม่ทำยาวนะคราวนี้ นะแล้วก็ตอนนี้ลุงลพบุรีก็เปลี่ยนนะเนี่ยที่ลอง เดิมมันเป็นสีฟ้ามันสะท้อนเข้าตานะทำให้ลุงลุงลพบุรีนะปวดตานะ จึงได้แก้ไขนะเนี่ยให้เรามาดู นะพิมพ์ชรูดนะ เนี่ย เห็นนะพิมพ์ชรูดการแห้งนะ ความแกร่งความแห้งขององค์พระนะหลวงปู่ทวดองค์นี้นะถือว่า ไม่อยากพูดนะสุดยอดนะเนี่ยให้ท่านดู เหล็กไหลนะอยู่หน้าผากเลยนะเห็นไหม เห็นไหมใบหน้าขนาดคิ้วนะสองคิ้วเห็นไหม อยู่ตรงนี้นะเนี่ยฮะนี่คือเหล็กไหลนะ แล้วพระชุดนี้ของหลวงปู่สมเด็จท่านสร้างนะ ให้ท่านดูนะเนี่ย ที่สว่างเป็นเม็ดๆนะ เหล็กไหลทั้งนั้นนะผงเหล็กไหลนะเนี่ย ดูแล้วนะ เหมือนกับเขาเรียกว่า เนื้อข้าวเนื้อกล้วยว่านนะ ผงมวลสารของหลวงปู่ท่านนะแล้วก็คลุกด้วยลักดำแล้วก็เหล็กไหลนะเนี่ย เต็มไปหมดนะ พระชุดนี้นะเมื่อวานลุงลพบุรีก็ไม่ได้พิสูจน์ทางแม่เหล็กให้ดูนะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้จะพิสูจน์ให้ดูนะเนี่ย เนี่ยเหล็กไหลนะสว่างขึ้นเป็นเม็ดอยู่กลางเห็นไหมเนี่ย หน้าผากของท่านนะเนี่ยเห็นไหมมันสะท้อนนะเงามันออกสะท้อนหน่อยหนึ่งนะเนี่ย เนี่ยสว่างนะ เห็นไหมเนี่ยปรับมันจะสว่างจ้าแบบนี้เนี่ย อันนี้คือเหล็กไหลนะปรับได้แค่นี้มันสะท้อนกลับนะมันขาวนะ เนี่ย อืมเนี่ย แล้วก็เนี่ยผงวิเศษนะ เห็นไหม ขาวสว่างแบบนี้เป็นดอกสว่างนะนี่เหล็กไหลไผ่ดำนะ เนี่ย แล้วนี่ก็ เป็นเหล็กไหลไผ่ดำนะเนี่ยเห็นไหมก้อนเลยนะแล้วก็ผงวิเศษสีขาวนะเป็นดอกสว่างขึ้นเลยนะ อันนี้มวลสารของหลวงปู่สมเด็จนะเนี่ยผงสีลงสีเหลืองอะไรพวกนั้นนะเนี่ย นะ เนี่ย มวลสารนะพระสมเด็จวัดระฆังดีๆนี่เองพระกำแพงพระซุ้มกอนะฮะ แล้วเราจะเห็นนั่นก็อย่างที่ลุงลพบุรีพูดเมื่อกี้เนี่ยว่า พระหลวงปู่ทวดชุดนี้นะหลวงปู่สมเด็จท่านสร้างนะเนื้อข้าวเนื้อกล้วยนะ แล้วก็ผงดำนะผงดำก็ แล้วก็ ลักดำนะ ใช้ลักดำนะผสมนะ โขลกนะ แล้วก็ว่าน นะ ผงวิเศษของท่านนะ เนี่ยเราจะเห็นนะชัดเจนนะทุกอย่าง หนักด้วยเหล็กไหลนะ เนี่ย พระกำแพงพระสมกรหรือว่าผงมหาราชของท่านนะเนี่ย ผุดออกมาโผล่ออกมานะ การแห้งนะเนี่ย เห็นไหมดูนะ การแห้งแกร่งนะแกร่งมากนะแข็งแกร่งมากนะ เรียกว่าแทบจะเป็นหินไปแล้วนะเนี่ยพูดได้เลยนะเนี่ย อันนี้การระเบิดนะนะร่องรอยการระเบิดเนี่ยผุดระเบิดผิวนะผิวระเบิด เนี่ยดูนะการลงรักดำและแห้งยุบย่นนะ เป็นริ้วๆนะ เหมือนกับลูกคลื่นนะเนี่ยและเหล็กไหลนะดูนะ กระจายกระจายสว่างนะเป็นเม็ดเล็กๆนะเนี่ยเต็มทั้งองค์นะ เนี่ย เนี่ยสีเงินเงินนะ เนี่ย เนี่ยนะแล้วก็เหล็กไหลนะสว่างเต็มไปหมดนะ แล้วก็การงอกนะการผุดการงอก ของมวลสารนะเนี่ย เนี่ยการแห้ง ว่านนะว่านเนี่ยและการงอกเนี่ยนะ ผุดงอกขึ้นมาเป็นแท่งๆแบบนี้เลยนะ เนี่ยเขาเรียกว่าพระได้อายุนะพระเก่านะ การยุบแห้งให้ท่านดูนะ แกล่งนะเนี่ย เป็นชั้นๆนะ เป็นริ้วๆชั้นๆเลยนะ เนี่ยคือลักษณะพระเก่าและพระแห้งนะเนี่ย เนี่ยแล้วก็ดูนะการงอกของเหล็กไหลนะแห้งแล้วผุดนะ สีเงินเงินสว่างนะเป็นทิวนะ เนี่ย คือ ลักษณะพระ หลวงปู่ทวดที่หลวงปู่สมเด็จท่านสร้างนะดูนะนะการแห้งความแกร่ง เนี่ยแล้วก็พระธาตุนะงอกนะเป็นเม็ดเม็ดผุดออกมาที่ผิว เนี่ย ซูมมาให้ดูนิดหนึ่งนะเนี่ยถ้าไม่ซูมเราก็จะไม่เห็นนะความจริงนะ เนี่ยผิวพรรณวรรณะนะความแห้ง การหดเหี่ยวนะ เนี่ยหลวงลพบุรีไม่อยากถูกเลยพอซูมเยอะนะเนี่ยพระธาตุงอกออกมาเป็นเม็ดๆแบบนี้นะเนี่ย ที่ผิวนะ ปีเก้าเจ็ดไม่มีนะเพราะอายุไม่ได้นะเนี่ย เม็ดพระธาตุจะงอกออกมาแบบนี้นะ อันนี้สองสี่ศูนย์แปดนะ จะเป็นแบบนี้นะ อยู่ตรงนี้เองฮะความจริงฮะเนี่ยเหล็กไหลนะเนี่ยสว่างนะเห็นไหมปรับลงจะเขียวๆวาวขึ้นนะเนี่ย เห็นไหมอันนี้คือเม็ดเหล็กไหลนะที่ผุดออกมาจากเนื้อนะ เนี่ยหลวงลพบุรีซูมมาพันเท่านะไม่ใช่เม็ดใหญ่นะเม็ดเล็กๆนะเนี่ย เห็นไหม ปรับแล้วมันจะวาวนะพวกเหล็กไหลกับพระธาตุนะ แล้วท่านไปเที่ยวถ้ำนะเวลาท่านส่องไฟไปในถ้ำนะหลวงลพบุรีอยากให้ท่านส่องตรงนี้ด้วยนะฟังตรงนี้ด้วยนะ ท่านจะเห็นว่ามันมีแสงสว่างเป็นสีเกล็ดเกล็ดเงินเงินใช่ไหม นะที่เขาเรียกว่าหินงอกหินย้อยนะเนี่ยนี่ก็เหมือนกันนะด้วยอายุนะเนี่ย ด้วยอายุของพระนะเนี่ยมันงอกออกมาแบบนี้แล้วมันก็สว่างสะท้อนนะลุงลพบุรีจะเรียกพระธาตุนะ เนี่ยเห็นไหมการงอกที่เนื้อพระนะเนี่ย ผุดงอกออกมาแบบนี้นะ ถามว่าถ้าพระอายุไม่ได้นะ ผมให้ดูปีเก้าเจ็ดก็ได้จะไม่มีงอกแบบนี้นะบอกได้เลยพระยังไม่ได้อายุนะ เนี่ย เห็นไหมการงอก ของเม็ดพระธาตุนะที่เนื้อองค์พระนะ หลวงฤดีก็ทำให้ท่านดูแล้วเมื่อวานนะหลวงปู่ทวดทุกองค์ที่ทำนำออกมาทำนะบอกได้เลยว่า จะเป็นลักษณะแบบนี้พิเศษของหลวงปู่ทวดก็คือพระธาตุงอกนะ ผมพูดเลยนะเนี่ยเห็นไหม ให้ท่านได้ดูได้ชมนะเนี่ยการแห้งนะแล้วก็พระธาตุจะงอก เนี่ยที่องค์พระนะ เนี่ยมวลสารพระธาตุงอกก็ไม่ว่าสีน้ำตาลสีขาวอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะงอกแบบนี้เนี่ย ผุดออกมาจากเนื้อนะเนี่ยเนื้อพระนะที่แห้งลงไปนะเนี่ย พระธาตุก็จะงอกขึ้นมาเป็นเม็ดๆแบบนี้เนี่ย เป็นก้อนนะเนี่ยเห็นไหม อย่างนี้ฮะเป็นก้อนเนี่ยผุด งอกขึ้นมาเห็นไหมเนี่ย คล้ายๆเขาเรียกว่าคล้ายๆปะการังทะเลนะเมื่อเราดำน้ำดูใช่ไหมใต้ทะเลเราจะเห็นปะการังที่งอกขึ้นมานะเป็นแท่งเป็นแท่งอะไรเหมือนเหมือนกันนะเนี่ย ต้องขอโทษด้วยนะลุงลพบุรีไม่ได้ลอง อะไรนะใช้มือจับเลยนะถาดนะมันเลยเลื่อนนะพอเรา ซูมเยอะๆแล้วมันมันจะเลื่อนนะทำให้ลายตานะเนี่ย นะ อันนี้คือลักษณะการแห้งและมวลสารนะที่เห็นได้นะเนี่ย เห็นนะพระธาตุนะงอกแบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะพระหลวงปู่ทวดก็คือพระศรีอริยเมตไตรนะหรือพระโพธิสัตว์นั่นเองนะ คาถาของท่านจึงได้ท่องว่านะโมโพธิสัตโตฮะ ก็คือพระโพธิสัตว์นะ อคันติมยะอิติภควานะท่าน มาบำเพ็ญเพียรแล้วก็จะเป็น พระพุทธเจ้าองค์ต่อไปนะต่อจากพระศรีสักยมุนีณปัจจุบันนี้นะ ในเหล็กไหลนะแล้วก็พระธาตุนะ มวลสารของสมเด็จนะคันนี้นะแล้วก็มาดูมวลสารสมเด็จนะ เนี่ย คล้ายๆเนื้อสมเด็จเก่าแล้วเนี่ยพระธาตุนะจะงอกแบบนี้นะ อันนี้คือลักษณะพระธาตุงอกแล้วเนี่ยให้ท่านดู เนี่ยปรับให้ดู ฮะ งอกแล้วก็สว่างสะท้อนนะ ถ้าเราเข้าถ้ำนะเราส่องไฟฉายไปนะเราจะเห็นหินงอกหินย้อยใช่ไหม ด้วยอายุของเขานะมันจะสะท้อนเป็นเกล็ดๆนะเหมือนเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนเหมือนกันเพราะว่ามีปูนเปลือกหอยมี ว่านมีข้าวมีกล้วยข้าวลุงลพบุรีไม่แน่ใจแต่กล้วยว่านนี่มีแน่นอนนะเนี่ยนะ ในหลวงปู่ทวดนะ แล้วก็ผงดำนะผงดำนี่สำคัญนะ ผงแม่พิมพ์หรืองั้นอาจจะเป็นผง ใบลานนะเนี่ย ที่ท่านนำมาเผาแล้วก็ น้ำพรมดับนะ ดับแล้วก็ นำไปป่นตำเป็นมวลสารนะ เนี่ย เนี่ยมวลสาร ที่อยู่ในเนื้อพระสมเด็จนะมีทั้งผงสีฟ้านะบอกได้เลยนะไม่ใช่พระธาตุอย่างเดียวที่งอกนะเนี่ยมีผงสีฟ้าด้วยนะเนี่ยเห็นนะ เราจะเห็นในเนื้อนะ เนี่ยคล้ายๆอัญมณีฮะผงสีฟ้าในเนื้อ อันนี้ก็ลักษณะมวลสารพระสมเด็จนะ เนี่ย นี่เราก็ได้ดูกันนะความจริงที่องค์พระ พิมพ์ฉลูดองค์นี้นะเนี่ย นะพระธาตุงอกนะ เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ แห้งยุบลงด้วยอายุยังไม่พอนะ พออายุครบร้อยห้าสิบปีอะไรพวกนี้นะเนี่ยแห้งได้ที่แล้วพระธาตุก็จะงอกนะที่มา ที่อยู่องค์พระนะก็เหมือนกับพระสมเด็จนะพระสมเด็จก็จะพระธาตุจะงอกเหมือนกันนะ พระหลวงปู่สมเด็จท่านสร้างนะบอกได้เลยว่าจะเป็นลักษณะนี้หมดนะถ้าเป็นพระที่ไม่ใช่อายุไม่ได้นะจะไม่เห็นแบบนี้นะ ท่านจะไม่เจอพระธาตุงอกนะในเนื้อพระนะ บอกได้เลยนะ อันนี้คือความจริงให้เราสังเกตนะ เนี่ย พอซูมมาเราจะเห็นนะนี่คือลักษณะเหล็กไหลนะเนี่ย เป็นเม็ดๆนะสว่างเนี่ยเต็มไปหมดนะเนี่ยคือเหล็กไหลทั้งนั้นนะ เขาเรียกว่าคุกลักแล้วก็คุกผงเหล็กไหลนะ เนี่ยแสดงว่าหลวงปู่ท่านสร้างหลวงปู่ทวดองค์นี้นะ ไม่ใช่ธรรมดานะกล้าพูดได้เลยนะ นะเพราะหลวงปู่ทวด ท่านเขาเรียกว่า ท่านมาร่วมบุญด้วยนะขอพูดแบบนี้ดีกว่านะไม่อยากจะพูดว่าท่านมาเข้านิมิตบอกให้หลวงปู่โตสร้างท่านด้วยนะ ไม่อยากพูดแบบนั้นนะ นะแต่หลายๆคนเขาก็จะพูดกันแบบนั้นนะแต่ลุงลพบุรีไม่ไม่พูดนะ เพราะลุงลพบุรี พูดไปมันก็จะเกินไปนะ ไม่ขอพูดนะ เนี่ย การแห้งฮะยุบย่นหดเหี่ยวนะและการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ นะคาบนะเขาเรียกคาบว่านนะเนี่ย คาบน้ำว่านนั่นเองนะเนี่ย ร่องรอยการคาบน้ำว่านแล้วไหลออกมานะแล้วก็แห้ง นะแห้งติดที่ผิวนะเนี่ยคราบน้ำว่าน นะ ก็ให้ดูด้วยชมกันนะนี่คือความจริงนะเนี่ยนะ การแห้งการเปลี่ยนแปลงทางผิวพรรณวรรณะคราบน้ำว่านนะเนี่ย นะแล้วก็เราจะเห็นเหล็กไหลนะ เนี่ยเหล็กไหล เต็มไปหมดนะเนี่ยเม็ดสว่างเล็กๆเนี่ยแล้วก็รวมทั้งเป็นดอกใหญ่ดอกเล็กด้วยนะ แล้วเราก็จะเห็นพระธาตุงอกนะผุดงอกมาที่ผิวนะ อ่าโอเคนะก็ชมกันไปฮะเนี่ย เห็นพระธาตุงอกนะ แล้วคราวนี้ ลุงลพบุรีจะให้ท่านดูตรงนี้นะ เนี่ยที่ลุงลพบุรีว่า พระหลวงปู่สมเด็จท่านสร้างนะเนี่ย ถ้าเป็นวัดช่างให้เราจะไม่เห็นนะปีเก้าเจ็ด นะ อยากให้ท่านดู อะไรฮะคันนี้แร่เหล็กไหลดอกมะขามนะ นี่คือ ตัวการันตียืนยันนะฮะ ว่า ท่านนำพระกำแพงพระซุ้มกอแล้วก็ ผงเหล็กไหลนะที่ได้เรียนรู้มาจากทางภาคเหนือนะ นำมาสร้างพระสมเด็จวัดระฆังนะ แล้วก็ สร้างหลวงปู่ทวดขึ้นมานะ ท่านมานิมิตให้ร่วมบุญ สร้างท่านด้วยท่านร่วมบุญด้วยนะนี่ เราจะเห็นเหล็กไหลแร่ดอกมะขามนะ หรือว่าพระกำแพงพระซุ้มกอที่มีแร่เหล็กไหลดอกมะขามนะ อยู่ในเนื้อ นะ พระกำแพงพระซุ้มกอแล้วท่านก็นำมาเป็นส่วนผสมนะ เห็นนะใน พระหลวงปู่ทวด องค์นี้นะ พิมพ์ฉลูดนะ ขอโทษด้วยฮะเวลาเคลื่อนมัน พอเราซูมดูนะมันจะเห็นพอเห็นแล้วคราวนี้เวลาเคลื่อนนะมันจะลำบากนะเพราะลุงลพบุรีไม่ได้ใช้อะไรรองนะ นะมันจะเป็นกล่องดำนะลองเฉยๆแล้วเวลาเราจับกล่องดำเคลื่อนมันจะ เขาเรียกมันเคลื่อนไกลนะมันไปเขาเรียกว่า เราขยายเต็มที่เนี่ยเกือบ พันเอ็กซ์นะฮะมันก็เลยขยายเยอะพอขยายเยอะขยับทีก็เป็นแบบนี้ ถ้าไม่ขยับมันก็ไม่เป็นไรนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย แต่พอขยับปั๊บมันจะลายตาเลยเนี่ยเห็นไหม มันจะเคลื่อนนะ เนี่ยเมื่อเราซูมใกล้ๆนะ ลุงลพบุรีนี่ไม่ได้อะไรลองนะเพราะมันสะท้อนเข้าตานะปวดตาบอกว่า บอกเลยว่ามันปวดตาลุงลพบุรีจึงต้องแก้ปัญหาคือ ใช้กล่องดำนะเพราะมันดูดซับแสงสว่างได้นะสีดำนะ มันทำให้ไม่สะท้อนกลับนะสายตาเราก็จะไม่เสีย ที่แล้วแล้วมาทำนะลุงลพบุรีใช้แผ่นสีฟ้านะลองอีกทีมันสะท้อนนะ ทำให้เราพอทำบ่อยๆมันเจ็บตานะเคืองตา ลุงลพบุรีต้องหยอดตานะแล้วก็ใช้น้ำตาเทียมนะหยอดอีกทีนึง นะ ก็ให้ได้ดูกันนะว่าแบบนี้นะว่าเนี่ย พระกำแพงพระซุ้มกอนะ ที่หลวงปู่สมเด็จท่านนำมาใส่ ถึงได้พูดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่านี่คือหลวงปู่สมเด็จพระอาจารย์โตพรหมฤษีสร้างหลวงปู่ทวด ที่ท่านมาร่วมบุญนะ เนี่ยปีสองสี่ศูนย์แปดนะ พระกำแพงพระซุ้มกอนะเนี่ยแล้วก็เหล็กไหลอะไรต่างๆนะเต็มไปหมดนะเนี่ย เนี่ยเนี่ย ลักษณะเนื้อพระกำแพงพระซุ้มกอนะเนี่ยที่อยู่ในพระ หลวงปู่ทวดอีกทีเนี่ยเป็นก้อนแล้วเหล็กไหลนะแล้วก็ เหล็กไหลแร่ดอกมะขามนะแล้วก็เนี่ย ผงพระธาตุสีทองเลยนะสว่างขึ้นนะอยู่กับเหล็กไหลนะแร่ดอกมะขามนะ อืมไม่ชัดเฉยเลยนะ ก็ได้เท่านี้เนี่ยนะให้ได้ดูได้ชมกันนะ อันนี้คือ ที่ด้านหลังองค์พระนะ หลวงปู่ทวดนะพิมพ์ฉลูดองค์นี้นะเนี่ยเหล็กไหลนะเนี่ย นะเหล็กไหลจะสว่างเป็นเม็ดแบบนี้นะ ความแกร่งความแห้งนะถือว่าแห้งมากนะพระองค์นี้นะเนี่ย เหล็กไหลนะสว่างนะ เหล็กไหลนะ เป็นแผ่นเป็นปื้นเลยนะ เนี่ยมวลสารจัดจ้านนะเนี่ยเหล็กลงเหล็กไหลนะ เนี่ยเหล็กไหลแร่ดอกมะขาม ปีเก้าเจ็ดจะไม่มีนะเหล็กไหลแร่ดอกมะขามนะเนี่ยดูนะ ที่ด้านหลังนะ เนี่ย เหล็กไหลนะเป็นก้อนนะเหมือนก้อนหินนะ ที่โผล่ผุดขึ้นมาไว้เนี่ยเหล็กไหลนะเนี่ย แล้วก็เหล็กไหลแร่ดอกมะขามล้อมรอบนะเนี่ยเนี่ย ล้อมรอบนะเนี่ย ดอกสนิมนะน้ำตาดอกสนิมนะล้อมรอบเลยนะนี่เป็นแผ่นเลยนะในตรงกลางเนี่ย ผุดขึ้นมาเป็นแผ่นนะเหล็กไหลนะเนี่ย เห็นนะ แล้วก็มี เหล็กไหลแร่ดอกมะขามล้อมรอบนะเนี่ยเหล็กไหลเป็นแท่งนะ เหมือนเขาเรียกว่าเหมือนยานอวกาศนะ เวลาส่องกล้องเจอหรือว่าเห็นคลิปยานอวกาศนะเป็นแท่งเนี่ยเนี่ยดูนะเหล็กไหลเป็นแท่งนะ ที่หลวงปู่ทวดนะพิมพ์ชลูดองค์นี้นะ เนี่ยดูมวลสารนะ สว่างนะอันนี้พระธาตุนะที่งอกขึ้นมานะสว่างเลยนะเนี่ยเห็นนะ อ่ะโอเคนะก็ให้ได้ได้ชมนะนี่ก็คือความความจริงนะที่เนื้อพระนะเนื้อพระธาตุนะที่งอกนะเนี่ยเป็นเม็ดเม็ดงอกมานะ เต็มไปหมดนะลุงลพบุรีไม่ได้ซูมนะ เนี่ยอันนี้ก็เหล็กไหลนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เป็นแท่งเลยนะ พอซูมเยอะแล้วมันเป็นแบบนี้นะเนี่ย พื้นมันไม่เรียบนะพอเราลากเราดึงทีมันก็จะลายตานะแล้วต้องปรับอีกทีหนึ่งอะไรพวกนี้ เนี่ยเนี่ย ลุงลพบุรีก็มีแค่สองมือนะในการถ่ายทำ เนี่ยเหล็กไอ้ไม่ใช่พระธาตุนะเนี่ยงอกออกมาสว่าง หรือว่าคล้ายๆก็เรียกว่า อะไรนะไอ้ แคลเซียมนะ แคลเซียมคาร์บอเนตนะที่งอกออกมาเป็นแท่งแล้วก็สว่างนะ แคลเซียมนะ เนี่ย เห็นไหมเนี่ย หรือแคลไซต์อะไรพวกนั้นนะฮะนะที่ออกมานะ เราก็จะ เวลาเราไปเที่ยวถ้ำนะฮะเราก็จะเห็นหินงอกหินย้อยแล้วก็แท่งแคลไซต์นะ ที่งอกผุดออกมาแล้วก็จะสะท้อนแสงนะนะเหมือนกันนะนี่ก็เหมือนกันนะด้วยอายุนะ เห็นนะ แต่ในถ้ำนะเราจะเห็นว่าอายุเขาจะเป็นร้อยปีเป็นพันปีนะ แต่พระหลวงปู่สมเด็จที่ท่านสร้างแล้วก็นำมาเป็นมวลสารเนี่ย อะไรต่างๆที่เกิดในองค์พระนะร้อยห้าสิบปีขึ้นก็จะเกิดแล้วนะ นะเพราะว่าเกิดจากปูนเปลือกหอยนะ นะที่นำมาใส่ เป็นส่วนมวลสารทำให้จับตัวและแกร่งนะเนี่ย นะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะ เนี่ยให้ท่านได้ดูได้ชมกันนะพระกำแพงพระซุ้มกอมีนะ เนี่ยผิวพรรณวรรณะที่เปลี่ยนแปลงนะนะ เนื้อว่านนะ คราบน้ำว่านคราบกัน เขาเรียกคราบเน่านะเน่าเป็นน้ำว่านแล้วก็ออกมาไหลออกมาที่ผิวนะ พอมาที่ผิวก็นะก็เกิดการแห้งแล้วก็เป็นคราบนะคราบน้ำว่านน้ำปูนอะไรพวกนี้นะ เนี่ยแล้วก็ทางปฏิกิริยาทางเหล็กไหลนะนะแคลเซียม นะก็จะงอกออกมาเป็นแบบพระธาตุแล้วว่าหินงอกหินย้อยอะไรประเภทนั้นนะเนี่ย เหมือนกันนะนี่ก็เหมือนกันนะพระ อ่ะโอเคนะก็ให้ได้ดูได้ชมกันนะ เนี่ย เนี่ยการแห้งนะ ยุบย่นนะ นี่เหล็กไหลนะเนี่ยสว่างนะ อ่ะโอเคนะก็ พิมพ์ฉลูดองค์นี้นะฮะ ที่ไปสร้างปีเก้าเจ็ดนะ ก็บล็อกพิมพ์เดียวกันกับหลวงปู่สมเด็จนะที่ไปสร้างปีเก้าเจ็ดนะ แล้วก็จะได้รู้ที่มาที่ไปการสร้างดูนะ เหมือนกันนะ แม่พิมพ์นะฮะและการเสียบงัดออก หรือว่าเขาเรียกว่ารอยก้านธูปเสียบงัดออกนะ เนี่ย อ่ะโอเคนะก็ เดี๋ยวลองทางแม่เหล็กนะ ดูดนะบอกได้เลยเมื่อวานลุงลพบุรีก็ไม่ได้ลองนะฮะต้องขอโทษท่านด้วย เดี๋ยววันนี้จะลองให้ดูเลยนะ เอาองค์เมื่อวานเนี้ยเนี่ย เมื่อวานนะเออเดี๋ยวองค์นี้นะเนี่ยองค์นี้ ก็ดูทุกองค์ฮะเนี่ยบอกได้เลยนะพิมพ์รอยองค์นะเนี่ยลองดูได้ฮะเนี่ย เนี่ยเนี่ยดูด ล้มใส่ฮะ ลุงลพบุรีไม่ด้านหน้านะเอาด้านหลังนะเนี่ยด้านหลังองค์พระนะ ลองอีกทีก็ได้เนี่ยฮะล้มใส่ โอเคนะคันนี้ก็เนี่ยพิมพ์ฉลูดองค์นี้นะ ฮะ ด้านหน้าก็ไม่ใช่นะลุงลพบุรีจะใช้ด้านหลังนะ เนี่ยแล้วก็ลองทางแม่เหล็กดูยังไงก็ดูดนะ เนี่ยเหล็กไหลเยอะได้ยกได้ฮะ เพราะเมื่อกี้นี้ลุงลพบุรีก็ทำให้ดูแล้วว่าเหล็กไหลแร่ดอกมะขามมีนะ ที่ด้านหลังนะ เราจะเห็นน้ำตาสนิมเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลยนะเต็มนะแล้วก็เหล็กไหลไผ่ดำนะเป็นก้อนเลยนะ เนี่ย นะพิมพ์ฉลูดนะดูดติดเลยนะ ถือว่าดูดแรงนะแบบนี้เนี่ย อ่ะโอเคนะก็ได้ ถ่ายทำให้ท่านได้ชมกันนะไม่ได้ไม่ได้ยาวนะให้ดูลักษณะพิมพ์พระนะรอบๆองค์พระ แล้วลุงลพบุรีก็ถ่ายจี้ให้ดูนะ มวลสารการงอกนะยุบย่นนะแล้วก็เห็นผงเหล็กไหลทั้งองค์นะ เขาเรียกว่าเหล็กไหลคุกลักนะบอกได้เลยนะเนื้อปูนเนื้อว่านนะ แล้วก็เหล็กไหลคุกลักกล้วยอะไรพวกนี้ โขลกต่ำและการเหนียวนะการหนึบเหนียวนะแน่นนะ ยอมรับนะฮะว่า แน่น ดีกว่า พระสมเด็จที่หลวงปู่สมเด็จท่านสร้างนะ เพราะไม่มีรอยแตกนะ นะแต่สมเด็จนะส่วนมากจะเห็นร่องรอยการแตกการระเบิดนะ อ่ะโอเคนะสำหรับคลิปนี้นะก็ยี่สิบเจ็ดนาที ก็ถือว่าพอดีพอดีฮะไม่เกินสามสิบนาทีนะไม่ยาวไปแล้วก็ไม่สั้นไป แต่ความละเอียดนะมันอาจจะลดน้อยลงบ้างนะ แต่ลุงลพบุรีก็พยายามนะคือเขาเรียกว่าถ่ายให้ดูทั้งองค์รอบๆเสร็จแล้วก็ เขาเรียกว่าไปเข้ากล้องขยายพันเอ็กเลยนะดูนะมวลสารนะความเก่าความแห้งมวลสารพวกเหล็กไหลจัดจ้านด้วยอะไรอะไรพวกนั้นนะก็ให้ดูนะ พอดูเสร็จแล้วเราก็มาลองถังแม่เหล็กนะ ก็คิดว่าน่าจะชัดเจนพอนะ อ่ะโอเคนะพิมพ์ฉลูดองค์นี้นะ ก็ดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ นะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะลุงลพบุรีก็จะ นำนะ ช่วงนี้อยู่ช่วงหลวงปู่ทวดปีสองสี่ศูนย์แปดนะมาทำคลิปให้ท่านได้ชมได้เรียนรู้กันไป แท้จริงจริง แท้หรือเท็จจริงจริงเท็จนะอยู่ที่องค์พระนะ ให้เราดูพระให้เป็นแล้วก็ดูให้ ดูให้ชัดเจนว่าใช่ไม่ใช่นะ เราต้องเป็นครูของตัวเองให้ได้นะวิธีการดูพระลุงลพบุรีก็ จี้ให้ไปดูแล้วว่าต้องดูแบบไหนยังไงคือดูวรรณะความเก่านะแล้วก็ดูมวลสาร มวลสารวรรณะนะจะต้องไปด้วยกันนะเพราะสร้างพร้อมกันนะ แล้วก็ลักษณะการสร้างของหลวงปู่สมเด็จประกอบด้วยอะไรต่างๆนะลุงลพบุรีก็อธิบายแล้วตั้งแต่พระกำแพงพระซุ้มกอมานะ นำมาเป็นมวลสารนะวิชาของที่ท่านไปเรียนมาด้วยนะ จึงนำมาสร้างพระสมเด็จแล้วก็หลวงปู่ทวดอะไรต่างๆที่หลวงปู่สมเด็จท่านสร้างขึ้นมา แทบทุกแบบทุกพิมพ์นะจะเป็นลักษณะเฉพาะของหลวงปู่ท่านนะที่ได้ร่ำเรียนวิชามานะแล้วก็นำมวลสารมาเป็นส่วนประกอบในการสร้าง อ่ะโอเคนะสำหรับคลิปนี้นะก็ย้ำอีกทีนะดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด subscribe ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะ สำหรับลุงลพบุรีคลิปนี้คงมีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ